ล้าขึ้นหรือไง ไม่กล้าขึ้นถนนเฉยเลยพ่อคุณ
ช้างหนุ่มรูปงามเดินตามโขลงแม่ด้วน นี่ว่ากันว่าคือ
ไปไปไปตามโขงไปพ่อ
พายงาทองสองตอนเป็นหนุ่มเลยนะครับ ในวันถัดมาก็ปรากฏตัวช้างหนุ่มอีกตัวหนึ่งครับ ทีแรกลือกันว่าเป็นพายกุญชรครับ แต่ไม่ใช่นะครับ
ดงยางตามมาอีก
เดินตามโขลงแม่ด้วน
ดงยางตามมาอีก
นี่คือน้องเวหาล่าสุดนะครับ
แสดงว่าดงยางอยู่กับแม่สร้อยยางอยู่กับแม่สร้อยดิเมื่อกี้
โขลงอยู่ในป่านะครับ
เพราะว่าแม่โอ้โหรูเล็กอยู่นี่
มีสมาชิกจำนวนมากพอสมควร
อย่าเพิ่งขับรถไป
นี่คือเหตุการณ์ในคราวที่ ช้างหนุ่มปรากฏตัวนะครับ บริเวณดงยาง จึงมีผู้ตั้งชื่อ ว่าพายดงยาง เดินตามแม่ด้วนกับน้องเวหาครับ ในวันนั้น ว่ากันว่าได้ปะทะกับพายตะแบกน้อยด้วยนะครับ บริเวณศีรษะของพายตะแบกน้อยมีรอยแผล เกิดจากการปะทะกันครับ
ตัวมันใหญ่นะ
กับพายดงยาง
Tourist เหรอ
ไปพ่อเดินถนนได้เลยรถไม่มีแล้ว
นี่คือเหตุการณ์ในวันต่อมาครับ พายดงยางยังคง
อ่านั่นแหละ
ตามแม่ด้วน อาจจะชอบ สร้อยสุวรรณาหรือเปล่านะครับ
นั่นแหละโขงไปตรงนั้นพ่อไปเลย
ในโขลงของแม่ด้วนที่เริ่มตัวเป็นสาวก็มีสร้อยสุวรรณากับ สาวน้อยไพลินครับ
นั่นแหละเดี๋ยว ดงยางตามมาอีก
แต่ถ้าเรียบร้อยหล่อๆแบบนี้ต้อง
แสดงว่าดงยางอยู่กับแม่สร้อยดิเมื่อกี้
ให้เป็นสร้อยสุวรรณานะครับ สาวเปรี้ยวมักจะเหมาะกับหนุ่มหล่อเสมอครับ
เพราะว่าแม่โอ้โหรูเล็กอยู่นี่
แม่ด้วนก็ยัง
แบกตัวเบ้อเร่อไม่กลัวเนาะ
พาโขลง
เหมือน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 
เดินข้ามถนนไปครับส่วนพาย
อ๋อ หน้าตรงหน้าเลยตรงไหนพี่
ดงยางยังกล้ากล้ากลัวกลัว นี่คือโฉมหน้าของพายดงยางครับ
เหมือนเหมือน
บริเวณศีรษะนั้นคล้ายกับพายงาทองนะครับ จะสังเกตเห็นโหนก บริเวณศีรษะครับ นี่คือจุดเด่นของพายงาทองเลยทีเดียว ที่เห็นเด่นแบบนี้ก็จะมีพายไทเกอร์นะครับ
พ่อโขงไปทางนู้น เดี๋ยว ดงยางตามมาอีก
จึงเอาภาพของพายงาทองมาเปรียบเทียบกับ
แสดงว่าดงยางอยู่กับแม่สร้อยดิเมื่อกี้
พายดงยาง ก็หล่อไม่แพ้กันเลยครับ
เพราะว่าแม่โอ้โหรูเล็กอยู่นี่
นี่ครับ
พ่อโขงไปทางนู้น
ที่สำคัญคือแววตา
นั่นแหละ อ้าว
ยังดูซื่อๆอยู่นะครับ ดูเป็นมิตรครับสำหรับพายดงยาง แต่ก็
นั่นแหละโขงไปตรงนั้นพ่อไปเลย
ข่าวว่าซนกับพายตะแบกน้อยมาแล้วนะครับ แสดงว่า
นั่นแหละ
แม้จะปรากฏตัวครั้งแรกก็
นั่นเลยทางนั้นเลยครับ
ไม่กลัวเหมือนกันครับ เป็นนักสู้
เดี๋ยวพี่
ไม่กล้าไปครับ แม่ด้วนและน้องเวหา
เดี๋ยวรอดงยางอีก
เดินไปไกลแล้วครับ
กล้าขึ้นหรือไง
ได้แต่วนไปวนมาครับสำหรับพายดงยาง
ไม่กล้าขึ้นถนนเฉยเลยพ่อคุณ
บริเวณนี้คือบริเวณผาตะแบกนะครับ ปรากฏตัวที่ดงยางก็เลยโป่งอาจารย์แมวไปนะครับ เดินมุ่งหน้าขึ้นมา
ไปไปไปตามโขงไปพ่อ
ฝั่ง เขาเขียวครับ ก็จะเดินผ่านโป่งอาจารย์แมวแล้วก็มาถึงผาตะแบก นี่ครับอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวครับ ในวันถัดมาครับโขลงแม่ด้วนก็วนเวียนอยู่บริเวณผาตะแบกนั่นเองครับ โขลงแม่ด้วนได้เดินข้ามถนนไปก่อนแล้ว มีพายหนุ่มอยู่หนึ่งตัว เป็นช้างตัวใหม่ไม่กล้าข้ามนะครับ ทำให้บางส่วนของสมาชิกโขลงแม่ด้วนได้ข้ามถนนเพื่อมารับช้างหนุ่มข้ามไปด้วยกัน นี่ครับที่เดินปิดท้ายนี่ก็คือ กุนเชียงครับนี่ครับโดดเด่นมากครับสำหรับกุนเชียง กลัวที่ไหนนะครับ เดินแบบสบายๆตัวอื่นนี่แตกตื่นไปหมดครับ เป็นช่วงเวลาเย็นครับเริ่มมืดแล้วครับ มารับช้างหนุ่มครับ นี่ครับมารับพายหนุ่มน้อยครับยังไม่มีชื่อนะครับ ไม่รู้ว่าใครจะตั้งชื่อที่เหมาะสมให้ได้นะครับ ครั้งแรกว่ากันว่าเป็นกุญชรครับแต่แอดมินดูรูปร่างลักษณะแล้วยิ่งนิสัยใจคอนี่ยิ่งไม่ใช่กุญชรครับ กุญชรนี่ตึงพอๆกับกุนเชียงเลยนะครับ เดินเข้าป่าไปแล้วครับไม่กล้าข้ามครับ